เดินมาถ่ายหลายๆด้าน ต้องเดินมาถ่ายด้านนี้จะเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ ไม่ถ่ายตรง เหี้ยเออ
เงยคอจมูก
ฉี่ทะลุ
โรแมนติกใช่ไหม
อืม
พ่อ อันนี้คือตอนที่เท่าไหร่แล้วพ่อ เพราะตอนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ ทำไมอ่ะ
ก็ได้พูดไง
EP ต่อไป EP 6
EP 6แล้วนะคะ EP 6แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ โบสว่างจนแสบตา มันธรรมดานี่เห็นชัดแล้ว นะ
พอกดพอ